ครู เดน่าครูดาวเรืองมาแล้วค่ะ วันนี้มานะคะ คลิปสั้นสั่นสะเทือนนะคะ วันนี้เอาชนะความทุกข์เพิ่มความสุขทันทีค่ะนะคะ วันนี้ ความคิดเป็นอนาคตที่รอเราอยู่นะคะ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลทำงานตลอดเวลานะคะ เราเป็นเสาส่งสัญญาณออกไปนะคะ ผลสะท้อนกลับนะคะ มาเราก็อยู่ที่เราส่งไปนะคะ ว่าวันนี้ความคิดเป็นอนาคตที่รอเราอยู่นะคะ ทุกคน คิดดีพูดดีทำดีรู้สึกดีทำให้ชีวิตของเราดีดีนะคะ สมาธิสร้างความสุขชีวิตดีดีเราสร้างได้นะคะ วันนี้กฎแรงดึงดูดนะคะ เราใช้ให้ถูกวิธีนะคะ แกะกล่องเลยนะคะ เราต้องคิดถึงสิ่งที่ปรารถนาต้องการของเราคือความสำเร็จนะคะ เห็นภาพความสำเร็จนะคะ ตื่นเช้ามาเบิกบานอารมณ์ดีนะคะ อะไรที่เราหงุดหงิดเราทิ้งไปนะคะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ อดีตที่ทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์เวียงเวียนเจ็บและเจ็บใจแค้นใจขุ่นเคืองใจหงุดหงิดใจทิ้งไป มาเพิ่มพูนความรุ่งเรืองให้ชีวิตด้วย มีความสุขเบิกบานอารมณ์ดีนะคะ ความคิดจะทำให้เรานะคะ เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ Manifest จินตนาการความคิด คิดดีนะคะ รู้สึกดีพูดดี ลงมือทำดี มีวินัย เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะ ว่าฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขนะคะ ฉันเกิดมาเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันเกิดมาเพื่ออารมณ์ดี ทุกวัน เราต้องบอกกับตัวเองทุกวันนะคะ วันนี้ถ้าใครทำได้นะคะ มีความสุขแบบไม่ทุกข์ตลอดชีวิตตลอดไปนะคะ เราต้องฝึกค่ะนะคะ เพราะครูก็เป็นคนหนึ่งที่ทำสมาธิมา3ปีนะคะ ผลลัพธ์ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ติดๆดับๆ เพราะอะไรคะ เพราะเราไม่รู้วิธีนะคะ ครูก็ได้มาเรียนรู้เรื่องทำสมาธิ ต้องทำแบบไหน ครูก็มาแบ่งปันนะคะ การทำสมาธิทำให้เราสงบร่มเย็น จิตใจของเรามีความสุขนะคะ เราก็ต้องฝึกจากวันละ5นาที 10นาทีค่ะ แน่นอนครูขา มันไม่นิ่งนะคะ มันเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะเราหลับตามันจะมีอะไรวิ่งเต็มไปหมดนะคะ ก็ครั้งแรกเราก็ต้องทำทุกวันนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ เราก็ทำซ้ำๆเดี๋ยวเป็นนะคะ อะไรที่ทำได้เองนะคะ เราไม่ได้ไปนั่งคิดนะคะ เราต้องไปนั่งสมาธิแต่ไม่ใช่หลับตาแล้วไปนั่งคิดถึงกันดีดนึกถึงคนนั้นคนนี้ทำให้เราไม่สบายใจ นึกถึงความไม่สมใจนึกหรือความที่ขุดหงิดนะคะ อารมณ์ เวียงวีนนะคะ กฎ 17 วินาทีนะคะ ของ อับราฮัมฮิกนะคะ อับราฮัมฮิกเนี่ย ก็ นะคะ สอนว่าถ้าเราจะ manifest หรือจินตนาการนะคะ กฎ 17 วินาทีสำคัญนะคะ เราต้องหลับตามองถึงภาพความสำเร็จความ สุขความสมหวังสมใจนึกของเรานะคะ ที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะ manifest หรือจินตนาการเนี่ย เราต้องมองเห็นภาพความสำเร็จและสวมกันเป็นนะคะ ทำให้เรามี ชีวิตที่ดีๆเราสร้างได้นะคะ สร้างความสุขให้ตัวเรานะคะ ด้วย ต้องทำสมาธินะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ที่พลังสมาธิช่วยให้ครูได้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ และก็ มีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ครูก็อยากออกมาแบ่งปันอยากให้เอาไปใช้กัน นะคะ ครูก็เป็นคนคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จมาตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าไม่เข้าใจเขาถึงพ่อครูนะครูบาอาจารย์พ่อแม่นะคะ เขาก็ยังไม่เข้าใจนะคะ เพราะท่านก็ยังไม่รู้นะคะ ว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะทำงานแบบไหนนะคะ พอครูเนี่ยได้ตื่นรู้ครูก็มา แบ่งปันนะคะ เป็นแสงสว่างให้ใครที่เข้ามาเจอเพจครูเดียน่าครูดาวเรืองเนี่ยเอาไปใช้นะคะ ทุกคนทำได้ครูทำได้ทุกคนทำได้ค่ะนะคะ วันนี้ชนะความทุกข์เพิ่มความสุขทันทีนะคะ นี่แหละค่ะทำสมาธิและ manifest ไปด้วยและทำจิตใจของเราให้สงบร่มเย็น และแบ่งปันออกไปนะคะ ยิ่งห่วงยิ่งไล่ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ยิ่งให้ยิ่งมีเราสามารถที่จะแบ่งปันออกไป แบ่งปันออกไปนะคะ ให้โลกใบนี้สวยงามได้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็เรียนหน้าเพจไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคอร์สที่นะคะ ขอทำบุญนะคะ เพื่อช่วยให้คนที่เขายังไม่เข้าใจวิธีใช้นะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เพราะครูก็เรียนมา หลายปีแล้ว 5 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่กล้าพูดมาก ไม่กล้าพูดเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ยังไม่ ออกมาแบ่งปันหรือออกมา พูดกัน สอนกันเยอะนะคะ แต่ตอนนี้อยากออกมาแบ่งปันที่ครูได้เรียนมา และได้ลงมือทำและได้ใช้ชีวิต ประจำวันของครูและได้ประสบความสำเร็จและมีความสุขง่ายๆสบายๆด้วยรักนะคะ